เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
คำเตือนสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ แนะนำให้ใส่แว่นกรองแสงถนอมสายตาด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันจ้ามากนะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สมละสมละสมละ คนมีประสบการณ์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> แนมยัง แนมยัง
ได้เฮ็ดหยัง
แล้วกล้วยเดี๋ยวจะวางให้ใส่ สามลูก
บ่ฮู้คือกัน
โอ้สวยมาก สุดยอด ขอแดกอันนึงแล้วกันเนาะ ขอแลกแดก
<laughs>
แดกเลย แดกอะไร
มันเดโทส ขนมฝรั่ง
เบทอส ใช่เหรอเดทอส เก็บรัวๆเลยโอ้เบอร์เกอร์ โอ้ยโค้ก
อยู่ได้50มื้อ ว่าจะ
เกินได้วะ <laughs> มึงจับเขาเห็ดอาหาร
เอของเต็ม มีห้องอาหารสองภาคเว้ยสี่ห้าน ยอดเลย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อ้ายมาแล้ว
โอ้
ว้ายโอ้ชิต ชิตชิตชิต Holy shit fucking bitch อ้าว เสียงอะไรวะ
โอ้แดงอีกเว้ยเอาไม่ต้องมาจัดของเราวันนี้
เออ
วันนี้ไม่ต้องมาจัดของหรอก
<laughs> อยู่แม่ง กูต้องจัดแม่งแล้ว
เจ็บจอ เฮ้ยเอาอย่าบังดิ
ตัวที่จัดอ่ะ
เออ
โอ้ยยังชิมาจัดอีก
<laughs>
เอาฮอทดอก
บูจานดอกบูจานดอกหลายโพด
เออก็ว่าซะเลย
ดีเข้ามาแล้ว
ไฟแสงสีโคตรเยอะเลย
เป็นดาบสตาร์วอลมาฟันกันเปียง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 
ได้เอาฟัน ฟันยังไงเนี่ยชุงชงเชง
อย่าหันไปหันไป มันจบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า
เอ้ยข้าเกลียดท่าน
<laughs>
มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า ข้าเกลียดท่าน
เป็นยังวะ
ไม่รู้ มาเอาฮอทดอกวางไว้ใส่ดีวะ เอาอาหารวางไว้ด้านถึง มันจะได้บ่หก แล้วมันเป็นทาง
อย่างฮอทดอกคือลอยขึ้นถึงฟ้าวะ <laughs> เจด่าเลย โอ้ยสว่างเกินปิดไฟปิดไฟ
จ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
<laughs> มันโคตร
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟจ้าเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเคอเล็กยังบ่มาตัววางใกล้ๆอเล็ก
วางไว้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 
วางไว้วางไว้
วางไว้
แต่ก็เปิดไฟด้วยดิเปิดไฟด้วย
ดื้อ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 
โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้าซะเหลือเกิน ดับไฟเลยวันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวต้องหาดับไฟกัน นี่ดับไปหนึ่งอัน
เดี๋ยวยังทันบ่นี่ยังทันบ่นี่ยังทันบ่
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน หมอนั้นติดเอ้ยหมอนั้นหัวติด ดับไฟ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  ดับไฟเฮ้ยไฟอู้ไฟอู้
อ้าว
ตายเอ้าตายเลยมันจะจ้า
เออ
ตาย
เดี๋ยว
จ้าจนตาย
มันตาย
มาเร็วมาเร็ว
มันจ้าจนตายเลย
โอ้โหตายยังจ้าโอ้โห
ทันจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่มาเราต้องเปิดไฟต้อนรับเว้ย ครับแขกครับแขก ครับแขก
<laughs>
ครับแขกครับแขกใครปิดไฟ
โอ้โห
โอ้โห
จ้าซะเหลือเกิน เฮีย
ก็
ซาร่าอิสเวร์อะไรวะ ถึกเตะสิวะ เนี่ย เขาบ่ตายเขาบ่ตายย้อนอันพนักงานดอกเขาที่ตายย้อนมันจ้าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาบอดตาย
เออตาบอด ตาบอดแบบ โอ้โห
อุ้ยโอ้ย
มันจ้าจริง
ผมเริ่มแรกแล้วนี่เป็นจ้าจ้านี่
ใช่
นั่นแหละเริ่มมาได้เนี่ย
มันเริ่ม
เริ่มหน่วงๆแล้วนะ
หน่วงแล้ว เอาแพนกวินบอเอาแพนกวินบอ
โอ้
ก็ตาละ
โห
บอกว่า
เอาแพนกวินมาน่าหักดี
ไอ้มือละ
เออจะมืดละพอดีได้แพนกวินมา อีหยังวะ
ไปข้างใน
เนี่ย
เดี๋ยวอีหยังนี่เนี่ย แพนกวินกูจะวางให้
ไปเข้าเรา
เอา แพนกวินติดฝา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปแล้ว
จะปิดแล้วเนี่ยจะปิดแล้วเนี่ย
แพนกวิน ปิดละสมควรปิดแล้วแหละ
ยัง
นี่แพนโอ้
โอ้โห
แพนกวินติดแสงเลยสู
โอ้ โหจ้าโอ้โห
แพนกวิน
เดี๋ยวหามุมถ่ายก่อน
จ้าเหลือเกิน
เอ้ยเดี๋ยวสวยสวยสวยเดี๋ยวมุมนี้ มันจ้าสุดเลย
ปอแม่ง แนมแนมเกือบบ่เห็นไม้เลย โอ้โห
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะใช่ใช่โอ้มันจ้ามันตับทีวีวะนี่
อ่ารหัส
โจ โจ
อีกคนเดอีกคนเดใครไหม เอ้ย
แฮกเกอร์
อันนี้ก็มีช่องว่ะแอคเกอร์
เดี๋ยว
ไป
เคยเคยได้เราประเทศละ
เดี๋ยวนะจะ เฮ้ย
อ้าว
เออโอเค
โอ
เอ้ย
เอ้อ
โอ้
โอ้ ได้ละได้ละแคปแคป มุมสวยมุมสวยสวยขอซูม ขอซูมเอาอีกฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอ้ย อี ไป อี เออสวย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  โอเคได้ละ
โอ้
มันจ้าเหลือเกินปิดไฟ
เฮ้ยมันยังบ่สุดมันยังบ่สุดมันยังบ่สุด
ยังไม่สุดอีก
อะไรยังบ่สุดนะยังพูดว่ามันยังบ่สุดนะ
บ่สุด
ปิดก่อนปิดก่อนเจ็บตาโพดเริ่มละออฟตัดเอาบอยู่ละ
มันบ่สุดเว้ย
อะไรมันยังบ่สุดนะ
มันสุดที่เอาจอข่าวเลยวะวะ
<laughs> สั่นแหละสั่นแหละ
มันก็เกินไป
ต้องแบบนั้น
โอ
มัน้ต้องแบบนั้น
ย
อยู่ใส่
เวอร์ชัน 2.7โอ้ยน้องแพนกวินสงสารน้องแพนกวินโดนห้อยหัวด้วยโอ้โห
อืม โอ้
โอ้เชิตโอ
โอ้ โอ้โอ้
ว้าว
โอ้ โอ้ เอีย มันจ้าสุดเหลือเกินใคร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 
ใคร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 
ฟังมา
ใคร
ฟังมื้อนี้กันนะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ขี่ได้
เออมื้อนี้หมอกมื้อนี้หมอกอยู่บ้านอยู่บ้านต่ออยู่บ้านต่อ
อ้าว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 
อ้าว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  เอาหมอกมันเป็นอย่าง
<laughs> อยู่บ้านต่อ
หมอกมันเป็นอย่าง
คือเป็นคือกันกับกลางคืนนั่นแหละมันสิตีเฮาคืน
โอ้
เออ เฮ้ยสบายตาขึ้นแล้วเว้ย
เฮ้ยโล่ง
เอา
มามามาถ่ายรูปถ่ายรูป
ยัง ก็ยังไม่ได้ลองปรับตามสุดๆนะ
มี The Seed Hacker แล้วก็
โอ้
DS เนาะ
ได้
โอ้สวยสวยเออยืนยืนเออสวยเดี๋ยวใกล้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 ๆไอ้นี่อุ้ย สวยแต่ไม่มีกูอ่ะเออ
เออ
เออ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
อุ้ย ตึง
วันปกติแล้วเย้
อ้ายเหนื่อย
เออ เออเออเปลี่ยนแล้วบัดนี้
ฮะ รัวลิ้นไงรัวลิ้นไงให้เขารู้ว่าเราลิ้นดี
ไม่ไหวไม่ไหวมั้งไม่ไหวมั้ง
เนี่ยบูซายงานวันนี้ย่างอ้อมมันนี่ โอ้วินได้วินได้โอ้วินเลยวินเลย
ผมมีอย่างเงี้ย
วินเลยวันนี้
อย่างเงี้ยนะมันข่าวเลยจึงวินน่ะ
โอ้วินวินวินกระบาดได้โอ้มี
โอ้ โอ้
เดี๋ยวเสาร์นี้มันเสาร์อีหยังวะ
เป็นอย่างมันคือเป็นอย่างคือข่าวเลยแบบมันข่าวเลย
เออ มันขาวเลยมันอันนี้มันเสาเหล็กบุ้มเห็นวะ
ข่าวจั่ว
สาวเล็กสาวเล็ก
โอ้
ข่าวมันข่าวจั่วเลยนะ
มันจั่วเลย
พอใกล้ๆแล้วมันขาวพอไกลๆแล้วมันบ่ได้ขาวเลย
แสงนีออน มันก็ยังขาวอยู่ แสงนีออน
ก็ข่าวอยู่ดี
ค่อยบ่ได้ขาวปานใด
เอาว่ะของไอ้คือขาว
คันอยู่ ด้านนี้แล้วแบบขาวขาว
ขาวขาว <laughs> ใช้คำว่าขาวขาว
ขาวขาว
ขาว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 
จ้ากว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ไปไปไป เขาบ่เป็นสายดาร์กไงเขา ไม่ใช่ดีซีเราคือมาเวลเว้ย
เอาคืออัน พวกเจไดเฮาบ่เดินทางเข้าสู่ด้านมืด
เออเราอยู่แสงสว่างพลังจะสถิตอยู่กับท่าน
นั่นแหละพลังตาบอดไอ้สัส
เฮ้ย ไอ้ยังไม่ได้เปิดเลย หน้าจอมันคือ
เอา
ยังบ่เศร้าอ่ะเนี่ย
ยัง คำมันเศร้าปุ๊บนี่มันพึบไปเลย อ่ะเอาแนมหน้ากันไว้แนมหน้ากันไว้อยากแนมใครเอาแนมอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ บ่มีตาแล้วใส่แว่นทุกคน <laughs> ใส่แว่นทุกคน
โน
คอยใส่แว่นอยู่อ่ะ
โอ
โอ้
โอ้ย
้
โอ้สาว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 
สาวสาวสาว
บ่สุดบ่สุดโอ้บ่สุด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 โอ้
ยัง พอแล้ว สุดๆแล้วแหละคนสุดแล้วแหละเหลือแต่สามสี่แองเขานี่
ไขประตูให้เขา ไขประตูให้คนอื่นเข้าวะเนี่ย
เหลือแต่สี่คนนี่
ให้เขาหัวบริสว่าง
เดี๋ยวให้คนเข้ากันไหมอันนี้คนบ่เข้าเลยเหลือสี่คนเท่านี้
ไขประตู มันมีสองประตูซ้อน
อ้าว
มีสองประตูซ้อน
อ้าวแล้วออก
เอาออกอีกอันหนึ่ง
แล้วกูออกยังไงเนี่ย
กด E ออกเด้
อี
โอ้
อืม
โอ้ยรู้สึกโล่ง โล่ง เหมือนได้ปลดปล่อย
ให้เขาฮู้ว่าบ่นี้สว่าง เออเอาอันนี้ออกก่อน
เอาคันเขาออกไป
มันขวางมันขวาง
คันออกไปห้องยังอยู่อ่ะ
ห้องยังอยู่ห้องยังอยู่
อ๋อ
อ่า
เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปมันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ก็เป็นคลิปที่สนุกสนานมากครับ คือผมได้มาเล่นกับน้องๆนักแคสเกมด้วยกันนะครับ และก็ภาษาที่ใช้คุยกันก็จะเป็นภาษาลาวนะครับ ก็อาจจะมีภาษาไทยหลุดมาบ้างนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างได้ใช้ภาษาไทยบ่อยนะครับ พอเวลามาพูดภาษาลาวกับน้องๆนะครับ ก็อาจจะมีหลุดคำไทยมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นคลิปที่ปวดตามาก บอกได้คำเดียวเลยว่ามันจ้าซะเหลือเกิน ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย